ความลับ เขียนหนังสืออย่างไรให้สวยงามค่ะ เรารู้สึกว่าการเขียนหนังสือถ้าเขียนไม่สวย ก็รู้สึกอายเขิน ไม่อยากจะให้ใครเห็นตัวหนังสือเคยไหมคะ ถ้าใครเคยกด1ค่ะ เราเขียนหนังสือไม่สวยก็ไม่อยากจะให้คนอื่นมามองไม่เห็นตัวหนังสือของเรา เราจะทำยังไงให้เราเขียนหนังสือนั้นได้สวยงาม แล้ว ให้คนอื่นได้ชม วิธีการก็มีค่ะ ถ้าเราฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆก็จะเขียนหนังสือสวย โดยอันดับแรกเราต้องเลือกปากกาค่ะเลือกปากกาหรือเลือกดินสอถ้าดินสอก็จะเป็นดินสอที่ไม่ทู่เกินไปไม่แหลมจนเกินไปเอาพอดีพอดีค่ะ มาเขียนหนังสือมันก็จะเป็นทำให้ตัวหนังสือสวยคมชัด ถ้าเป็นปากกาก็ใช้ปากกาหมึกแห้ง เพราะว่าถ้าใช้ปากกาหมึกแห้งมันก็จะไม่ซึมใช่ไหมคะตัวหนังสือมันก็จะคมชัดและต้องเลือก ปากกาที่ลื่นไหลดีๆนะคะเขียนลื่นไหล แล้วทีนี้ในการเขียนท่านั่งของเราก็สำคัญนะคะ ท่านั่งเราต้องนั่งโต๊ะ ที่ไม่สูงเกินไปหรือว่าเตี้ยเกินไป เวลาเขียนจะได้สะดวก ในการเขียนเราไม่ต้องเกร็งเราก็เขียนไปธรรมดาเขียนไปธรรมดาไม่ต้องเกร็งถ้าเกิดว่าเราเกร็งมันก็จะเหนื่อยจะเมื่อยเฉยๆ ในการจับปากกาเราก็ต้องจับโดยมีนิ้วโป้นิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางในการจับปากกาให้ดีแล้วก็เขียน เริ่มฝึกใหม่ๆเราจะเริ่มอย่างไรในการฝึก แล้วก็จะขีดเส้นตรงเนาะลายนอน แล้วก็ลายตั้ง ขีดโดยใช้มือขีด ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัด ขีด ลายทะแยง แล้วก็ฝึกอย่างนี้พอให้มันตรงพอได้แล้วเราก็สามารถที่จะเขียนตัวหนังสือ โดยเฉพาะเด็กเล็กๆถ้าเกิดว่าจะเริ่มหัดเขียนเนาะ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ฝึกได้ไหมฝึกได้เหมือนกันค่ะเราก็ฝึกเหมือนกันแล้วก็จะฝึกลักษณะเดียวกัน เริ่มจากการเขียน ขีดเส้น ขีดเส้นแล้วเราก็เริ่มเขียนตามรอยปะ เขียนตามรอยปะเราก็จะเป็นสมุดที่มีเส้น หรือว่าบรรทัด5เส้นหรือว่าเป็นสมุดที่เป็นตารางนะคะ เรามาเขียนตามนั้น เขียนไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆในการเขียนจะต้องมีสมาธิ เรามีสมาธิแล้วก็ฝึกเขียนช้าๆก่อนเราไม่ใจร้อนเราต้องใจเย็นๆนะคะ ฝึกเขียนช้าๆก่อนฝึกทุกวันทุกวัน เดี๋ยวมันก็จะเก่งอะไรอะไรก็ตาม ถ้าเกิดว่าเราทำสม่ำเสมอทำทุกวันทำบ่อยๆทำซ้ำๆสิ่งนั้นก็จะทำให้ ดีขึ้นทำดีขึ้นพัฒนาขึ้นทำสำเร็จ แล้วก็เขียนได้สวยงาม เพราะการเขียนหนังสือสวยนั้นเป็นคุณสมบัติที่ดี แก่ตัวเราเป็นเสน่ห์ก็ว่าได้นะคะ ถ้าใครเขียนหนังสือสวยคนก็อยากอ่าน หรือว่าไปสอบที่ไหน เวลาเขามาอ่านผู้ตรวจมาอ่านก็อยากจะอ่าน เพราะว่าลายมือสวย แล้วก็ชื่นชมนะคะเป็นความสุขของคนที่ได้อ่าน ก็อยากจะให้ทุกคนนำความรู้นี้ไปฝึกไปเขียน เพื่อจะพัฒนาลายมือของตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ติดตามสาระดีๆจากเพจครูถา Makeover นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ